พื้นที่เศรษฐกิจชายแดนอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายที่เคยคึกคักกับเงียบเหงาทุกครั้งที่ถูกน้ำในแม่น้ำสายไหลหลากเข้าท่วมซ้ำซากโดยในปี 2567 ที่ผ่านมาสถานการณ์รุนแรงจนกระทรวงกลาโหมไม่อาจนิ่งเฉยต้องลงมืออย่างเร่งด่วน
ทางรัฐบาลได้มีโครงการโดยกระทรวงมหาดไทยในการที่จะสร้างพนังกั้นน้ำถาวร ซึ่งโครงการนั้นน่าจะเสร็จประมาณอย่างเร็วก็ปี 2572 นะครับ ซึ่งทางผมซึ่งอยู่ในพื้นที่ขณะนั้นนะครับ ได้รับคำ ร้องขอจากพี่น้องประชาชนในพื้นที่ว่าแล้วปี 2568 เนี่ยเราจะมีอะไรที่รับมือกับน้ำที่จะเข้ากลับมาท่วมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งเราก็คงต้องป้องกันไว้ก่อน ในเรื่องนี้ทางกระทรวงกลาโหมได้ทำโครงการขอรับการหนุนงบประมาณนะครับในการสร้างพนังชั่วคราว คือเพิ่มจากการขุดลอกลำน้ำนะมีการสร้างพนังชั่วคราวไว้ป้องกันในระยะสั้น คือในตั้งแต่ปี 2568 เป็นต้นไปนะครับ
ภารกิจเร่งด่วนอันดับแรกที่กรมการทหารช่างดำเนินการทันทีหลังได้รับงบประมาณจากรัฐบาลก็คือการร่วมกับทหารช่างกองทัพภาคที่ 3 ขุดลอกแม่น้ำรวกระยะทาง 32 กิโลเมตรเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำจากต้นน้ำแม่สายลงสู่แม่น้ำโขงขณะนี้ดำเนินการคืบหน้าไปแล้วกว่า90%คาดว่าจะแล้วเสร็จภายในวันที่ 21 กรกฎาคมนี้ ส่วนอีกหนึ่งภารกิจสำคัญก็คือการสร้างแนวป้องกันน้ำท่วมชั่วคราวแบบกึ่งถาวรระยะทาง 3.6 กิโลเมตรครอบคลุม 6 ชุมชนชายแดนตลอดแนวฝั่งแม่น้ำสายตั้งแต่ชุมชนถ้ำผาจมถึงสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่ 2 ด้วยเทคนิคผสมผสานถึง 5 รูปแบบถูกสร้างให้สูงกว่าระดับน้ำท่วมสูงสุดเมื่อปี 2567 อีก 30 เซนติเมตรรวมทั้งการอุดปะเสริมแนวกำแพงฟันหลอ147 โพรง 38 รูร่อง และ 33 แนวกำแพง การดำเนินงานเกือบเสร็จสิ้นสมบูรณ์ทั้งหมดแล้ว ซึ่งจะสามารถใช้งานได้เต็มศักยภาพตั้งแต่วันที่ 15 กรกฎาคมเป็นต้นไป
รูปแบบในการอุดป้องกันเมือง เราจะใช้ว่าอุดป้องกันเมืองนะครับ เราใช้ผสมผสานรูปแบบต่างๆอันที่เห็นเนี่ยคือเหมือนกับฟันหลอเราก็เสริม เพราะว่าเป็นจุดที่เป็นโค้งนอกที่น้ำกระแทกเข้า นอกจากในการใช้เสาเข็มกดลงไป แล้วใช้แผ่นคอนกรีตนะครับหล่อสำเร็จ แล้วก็เททับหลัง แล้วก็ใช้ในการแผ่น geotextile ในการอุ้มดินไว้ แล้วก็เสริมด้วย big bag นะครับ แล้วก็ปิด ก่อให้เกิดเป็นแนวป้องกัน โดยระดับที่เราเตรียมไว้คือระดับเท่ากับปี 67 นะครับ และเอาชนะด้วยให้มันสูงไปอีกประมาณ 30-50 เซน
จากการทุ่มเททำงานอย่างไม่มีวันพักของกรมการทหารช่างส่วนภารกิจสำเร็จลุล่วงในระยะเวลาอันรวดเร็วและสามารถป้องกันอุทกภัยต้นฤดูที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 4 กรกฎาคมไว้ได้ทำให้ประชาชนต่างพากันออกมาแสดงความขอบคุณทหารจากหัวใจ
ตั้งแต่ ทหารของพระราชามาช่วยทำพนังกั้นน้ำนะครับ ดูจาก ความแข็งแรงแล้วก็คุณภาพแล้วก็ประสิทธิภาพที่ทำนะครับเราพี่น้องแม่สายรู้สึกอุ่นใจมากมีความมั่นใจมากครับว่าปีนี้น้ำจะไม่ท่วมตัวเมืองแม่สายอีกก็ต้องขอฝากขอบคุณทหารของพระราชานะครับที่มาช่วยบรรเทาทุกข์ให้พี่น้องชาวไทยและก็เมียนมาที่ชายแดนนะครับขอบคุณมาก
ขอบคุณทหารนะคะที่มาช่วยเรา ถ้าทหารไม่มาเราแย่เลย เพราะว่ามันจะไม่มีใครทำได้ดีเท่ากับทหารแล้ว ค่ะ
จากภารกิจที่หลายคนเคยเชื่อว่าเป็นไปไม่ได้ คือการป้องกันภัยธรรมชาติที่ไม่อาจคาดเดา วันนี้กรมการทหารช่างสามารถสร้างแนวป้องกันน้ำที่มั่นคง ช่วยปกป้องประชาชนให้ปลอดภัย สะท้อนให้เห็นว่ากองทัพบกจะไม่ปล่อยให้ประชาชนเผชิญภัยตามลำพัง เพราะความมั่นคงของชาติไม่ได้วัดกันแค่ในสนามรบ แต่วัดจากความปลอดภัยของประชาชนในทุกตารางเมตรของผืนแผ่นดินไทย ทีมข่าวภูมิภาคจังหวัดเชียงใหม่รายงาน